คิดว่าเราอยู่ยังไงแล้วเรา happy กับมันมีความสุขกับมันนะคะเราก็ให้ลูกค้าแบบนั้น ที่บ้านมีที่ดินอยู่แล้วก็เลยมองหาว่าเราจะ develop อะไรยังไงได้บ้างก็เลยเริ่มจากการทำโครงการบ้านเดี่ยวก่อนตอนนั้นโครงการแรกที่ทำคือโครงการคอร์ทยาร์ดวิลล่าแล้วก็มีไปทำคอนโดที่ ฉะเชิงเทราแปดริ้วตามมาด้วยโครงการอากาศที่เขาใหญ่ หลักๆก็คือจริงใจกับลูกค้าค่ะอยู่ไปอีก10 ปีดีไซน์ก็ไม่น่าเบื่อก็ยังคงสวยอยู่ตลอดไปวัสดุที่เราเลือกก็คือสามารถใช้ได้คงทนถาวรได้อีกหลายๆปีเราถือว่าเป็นแบบธุรกิจเล็กๆที่เราแบบตั้งใจทำ M KUCHE เนี่ยพอไปดูที่โชว์รูมเขาอะค่ะก่อนอื่นเลยอะชอบดีไซน์พอดีว่าเป็นคนที่ชอบอะไรที่เรียบๆแต่มีรายละเอียดซึ่ง M KUCHE เนี่ยตอบโจทย์เขาใช้ของที่ปลอดภัยจากสารพิษไม่มีฟอร์มาลดีไฮด์อันนี้สำคัญมากเพราะไปเยี่ยมหลายโครงการนะคะเข้าไปแล้วแบบคือกลิ่นฉุนมากแต่ที่เนี่ยเขาไม่มีเลยแล้วคือด้วยความลูกสามอะค่ะเป็นคุณแม่ลูกสามก็คืออยากจะเลือกของที่มั่นใจแล้วว่ามันคุณภาพดีตอบโจทย์การใช้สอยแล้วก็สวยงามก็เลยมาเลือก M KUCHE การทำอสังหาค่ะคือคนหนึ่งคนหรือหนึ่งครอบครัวเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แค่แบบ3 วัน 5 วันหรือ2 อาทิตย์ใช่ไหมคะเขาอยู่อีก10 ปี20 ปี30 ปีอะ ครอบครัวเขาคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายถ้าเลือกของไม่ดีให้เขาไปอะเขาอยู่ไป3 ปี 5 ปีแล้วมันเกิดแบบอุบัติเหตุหรือมันเกิดอะไรขึ้นมาอันนี้คือมันไม่ดีกับเขาแล้วก็กับเราแน่ๆก็คืออย่างที่บอกว่าความจริงใจสำคัญที่สุดสิ่งที่เราทำลงไปอ่ะไม่ว่าจะการบริหารหรือว่า วัสดุที่เราเลือกหรือพนักงานทุกคนที่คอยดูแลโครงการเราดูแลลูกค้ามันก็จะแสดงออกมาถึงสิ่งที่เราใส่เข้าไปแบบนั้นเลยอะค่ะ